สวัสดีครับผมลุงนานาครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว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 
เอา ลืมอีกอย่างหนึ่งที่มือ
ลืมหยังบัด
ลืมสำบายดี <laughs> นั่นครับ
บ่ ฮะ สุเทียสำบายดี
คือแต่สำบายดีขาดว่าได้เนาะ
มันก็สำบายดีผู้คนอยู่ก็เลย บ่ว่าสำบายดี
มื้อนี้เป็นจังไดคือพากันมานั่งสุมกองไฟบาดนี้เฮาก็ได้
โอ้ย ยังว่าหนาว กลับมาอีกแล้ว ฝนตก
ฝนลิ้น
ฝนริน
นะครับลิ้นพอปอกปอกแปลกๆเอ้าลืมถามลุงผูกกล้วยไปนี่
ถูกแล้ว
ผูกเรียบร้อยเนาะ ผูกมาผูกเรียบร้อยแล้วตอนนี้มานั่งเฝ้ากองไฟหลังจากที่หนึ่งเขา พร้อมที่จะกินข้าวแลงแล้วนะครับลุงก็หาว่าสิหาหนังเมื่อกี้
ใช่ละหนัง
ฮะ
หนังหยัง
ที่กินเมื่อแต่เมื่อเช้า
คือบ่บอกซั่นน่ะ ซื้อมาหลายอยู่เดะว่าหั้น
ครับ บ้าแต่ว่า
หนัง
<coughs> เมื่อวานนี้ เขามารอบนึงมาหาลุงแต่ว่าลุงบ่อยู่นะครับมื้อนี้ก็เลยมาอีกเป็นรอบที่สองเพราะว่าก่อนหน้านั้น ที่เขามารอบแรกที่มากับเส้นหน่อยเนาะเส้นหน่อยเนาะ
ค่ะ
ปู ขับจรวดกลับมาจากประเทศลาว
มาลงจึกสองคันแม่นบ่
แม่นครับมาลงสองคันมาลงกลางหน้าลุงนอนหน้านะครับ มากับมู ปูผ้ามู ปูตาปะขาวบ่ลุง
ปู่ยมบ่
ปูปะขาวแม่นบ่ครับปูชีปะขาวบ่
ชี ปูชีผ้าขาว
ปูชีปะขาว นะครับผ้า
คือจั่ง ปู ผ้าขาวปูผมยาวบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
ก็จะทางบุญเขาเจ้าเอิ้นเท้า
โอ้เพิ่นเอิ้นท้าว
เอาเจ้าไหนคือเกี่ยวโยงไปฮอดปู่ผมยาวบาด
ท้าวชีผ้าขาวเอา
ปูชีปะขาวผมเพิ่นยาวหั่นนะ
ปูชีผ้าขาวมัน คนมันคือกัน
อ๋อว่ามันปู่
คนแบบว่า
ครับ
ผมยาวบันแดงซั่นดิ
คือกันบ่แม่น แบบว่าเพิ่นนุ่งขาวห่มขาวหั่นนะ
อ๋อ
ครับ
บ่แม่นแบบว่าเพิ่นปูผมยาวดิ
บ่ ว่าปู่ผ้าขาวผมยาวงง
ปูชีผ้าขาวเพิ่นว่านะท้าวชีผ้าขาว
โอ้ผ้าขาว
ขาวชีปะขาว
ปูชีผ้าขาว เพิ่นบอกตรงเขาเลยไปสุมเพิ่น
อืม
เพิ่นบอกเลขถือคักโพดอยู่ประเทศลาวเพิ่น
เพิ่นบอกเลขถูก คักโพดบ่มีอ้อมค้อมให้ว่าบอกตรงคักโพดเขาเลยไปสุมสำนักเพิ่น
เอา
อุ้ยบัดนี้ เฮาคือสิโชคดีแท้
เพิ่นได้บอกว่า เพิ่นได้บอกว่านะมึง
จั่งว่าเพิ่นมาพี้น่ะติ
ซื้อหลายว่าซั่นมึงตรงหลายว่าซั่น
ครับ
ขึ้นเครื่องมาอยู่ประเทศไทยบ่บัดนี้หนีจากลาวมา
แม่น
โอ
อ๋อเรามายามซื่อดอกเรามายาม
เพิ่ นมาเที่ยวซื่อๆมายามมาเที่ยวซื่อๆ
เที่ยว
ซื่อเรามายาม เราก็กลับไปคือเก่าแล้วพอปู่ก็ไปเป็นอยู่เป็นหมู่เพิ่นอยู่พุ่น
ถึงคาวเราแล้วตั่วซั้นบาดนี้
ซาไปซา
ถึงข้าวเฮาแล้วดิบาดนี้บาดสิได้ตรงๆแล้วดิ
แม่น
บ่อ้อมค้อม
แต่ว่า แม่นปู่ชีปะขาวจากฝั่งลาวแต่ว่ามื้อนั้นปู่ยังบ่ทันได้เว้าหยังเนาะครับลุงนานาเนาะ
บ่บ่หยังดอก
มาหัวเราะให้เบิ่งซื่อๆมายืนยิ้มแล้วก็หาวหัวใส่ นะครับบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้เพิ่น ปู่ เพิ่นทันมาสะกิดจักรอบไปครับ
ปู่เพิ่นก็บ่ได้มาดอกมาแต่นี่ล่ะเพิ่นผู้ หาจับคนนี่ล่ะ
เอ้า ตายักษ์
อืม ท้าวยมนี่แหละ
ท้าวย่มตายักษ์
อ้าวโยม
โอ้ยผิดคาด
มา
ดีใจเบิดวัน
อยู่ปู่เพิ่นมาอยู่เดี๋ยวฟังให้มันจบซะก่อน
โอ้เอาสั่นใจเย็นๆสั่น
อันนี้คือต่อเนื่องมาจากอันนี้ละ เพิ่นเอากระดาษเป่ามาสองแผ่น
กระดาษมาอีกแล้วสองแผ่น
สองแผ่น จับไปเบิ่งบ่ใส่กันเด้จับจังซี่
คนละใบ
แล้วจังค่อยเอามาใส่กันกล้วยกันจังซี่
โอ้เอากล้วยกันกากบาท
กากบาท
กระดาษ A4 คือเก่าแม่นบ่ครับ
A4 คือเก่า
จับสองมือ
จับ
ยกข้างละใบ
เอามา
จับข้างละใบ
ข้างละใบ
มือละใบเนาะจับมือละใบยกขึ้นมา
มือละใบ ยกขึ้นมา
จับแยกกัน
บาดนี้เอาใส่กันบัด
บาดนี้เอามาใส่กันแต่ว่าบ่ได้เอาแนบสนิท
บ่แนบ
ให้ว่าหันเป็นกากบาท
มันเป็นกากบาท
แม่นหยังเนาะ
กากบาทคือเครื่องหมายคูณ
เครื่องไม้กากบาท
อันเก่ากันน่ะ
กากบาท
บ่
คือกัน
ไว้กัน เอา
คันจั่งซี้มันคูณดิเอก
ไว้กัน
คันจั่งซี้มันกากบาทดิ
กากบาทกล้วยกันกล้วยกัน
กากบาทโลดเข้าไป
นะครับ จังใดต่อครับ
เพิ่นก็หัวร้อนล่ะเพิ่นนั่นก็ได้
ตายักษ์กับหัวเราะเอา
มีแต่คนยิ้มยิ้มบาด
เพิ่ นก็เลย จับหมุนทีละ หมุน
แปลว่า
เพิ่นได้ว่า เป็นเท่าไหร่กันเพิ่นว่า
เอ้า
ห้วย ก็ใช่ อันนี้ยากแต่บัดนี้กระดาษสองแผ่นกล้วยตีนกาเป็นเท่าใดบัดนี้
บ่ยากเดะ
ง่ายง่ายที่สุดสุดง่ายสุดๆเลย
ง่ายจังได เฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวกแหม
ง่ายสุด
เครื่องหมายคูณ
เขาจั่งใดคนสิยาก
ๆบวก
โอ้เครื่องหมายบวกบ่
เครื่องหมายบวก
บวก
นี่ใส่
โอ้เครื่องหมาย
มัน
กันจังซี่
บวกสิบ่
บ่ยากเดะมันง่ายแท้
แม่น
นี่เป็นจังซี่
เดะหั้นน่ะ
4บวก4สิบ่เป็น8บ่ถ้าว่าซั่น
อืม
จักใบเพิ่นให้
สองใบ
โอ
ก็มีสอ้งใบ
ยเว้าให้อุกอังแท้เนาะบาดนี้เนาะ
มันก็ตีจังซั่นตัวก็ตีจังซั่นตัว
อืม
กระดาษ2ใบแล้วก็เอามากล้วยกันเฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวก
เอามาบวก
บวกกัน
ถามว่าเป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับ4บวก4ก็เป็น 8
มันก็เหลี่ยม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 เนาะนับเหลี่ยมมันก็แปดคือเก่า
ครับ คือเอาง่ายๆก็สิว่าเป็นหยังคือตีเป็น4เพราะว่าเพิ่นเคยเอามาให้แล้วรอบนึง
อืม
เนาะครับกระดาษ2ใบนี่เพิ่นเอามาแล้วมาเดให้เบิ่งแท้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 งวดนั้นมันออก44
งวดนั้นเพิ่นจับแนบกันมาเลยมันออกซี่นั่น
จับแนบกันมานะครับงวดนั้น งวดนี้ก็กระดาษ A4 2ใบอีกแล้วเอาจับ กล้วยกันเป็นเครื่องหมายบวก
เป็นเชียงไม้บวก
แล้วก็ถามว่าเป็นเท่าไหร่ นั่นแหละ4ไม่ใช่เครื่องหมายคูณถ้า4 4นี้4คูณ4คือ16แต่ว่าถ้า4บวก4คือ8นะครับ
อืม
โอ้ยกระดาษ2ใบ
เต็มแล้ว
บ่ต้องสืบครับคัน82นี่อุกอังเด้ครับบาทนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บาดนี้กาเพิ่นก็เลยไปเพิ่นวางซั่นแล้วเพิ่นก็เลยไป
ครับ
บาดมื้อคืนนี้มาเพิ่นมาปู่มาแต่ว่าหางบ่แม่นโตเพิ่น เป็นพ่อตู้
ปูปลาขาวนี่นะ
เป็นพ่อตู้
ปูนี่ละปูพุ่ม
พ่อตู้เฮียนเจ้า
ปูนี่ละ
แน่เป็นพ่อตู้อยู่เฮียนว่าซั่นบัด
เนี่ย
ตอนที่ไปก็ฮู้จักว่าเพิ่น ว่าซั่น
โอ้มาในรูปของปูเฮียนเซียนหน่อย
เฮ็ด วันที่ไปค่อยฮู้จักว่าเพิ่น
ได้ยินเสียงห่าวผีจังค่อยฮู้
จังค่อยฮู้
ว่าเป็นปู
จังค่อยฮู้ว่าเป็นเพิ่น เดแขนมาว่าซั่น
อืม
เอาว่าหยังเรา ใหญ่ซั่นดอก เดมาโลดว่าซั่นว่า
อืม
เดมาเพิ่นก็เขียนเลขใส่นี่ให้เลย
เอ้
โอ้
ยว่า
อีพ่อน่ะ
ย
เนี่ยแม่นบ่เนาะอีพ่อ
บอดี้เป็น
มาจังไดเนาะ
ก็บ่รู้คือกันแต่เพิ่น
อืม
ใส่
เขียนใส่ให้
เพิ่นเขียนใส่จังไดก่อนครับลุง
เขียนใส่นี่
เขียนใส่แขน
เขียนเรียงมาเลย
เขียนใส่แขนนี่6ตัว
บู
บุ้ย
ย
เอาเฮ็ดไหมหนูเขียนจังไดเอายกแขนขึ้นไหมนะ
นี่
เขียนนี่มานี่
เขียนเรียงกันเนี่ย6
6
เรียงกัน
ตัวเลย
ตัวเลย
6 ตัว
บู๊
เขียนใส่แขน
ยคือคักคือแน่เนี่ย
โอ้ ปาด
ป๊า
แต่
โท
ด
หมู่เจ้าสิว่าจังได
ครับ
FC สิว่าจังได
ก็บ่วางได้ดาก็ดีต้องให้หลายตัวไป
<laughs> ผมก็สิถ้าจดสิจดเดบาทนี่
เพราะว่าเพิ่นเขียนเรียงกันไปจังซี่เพิ่นบ่ได้เขียนนี่ลงมาจังซี่
ลงมาจั่งซี้ดิติ
เพิ่นเขียนไปจังซี่เลย
ก็เขียนเรียงซั่นตัวยามมันออกมันก็ออกจั่งซั้นตัว
อืม อืม
มันบ่เรียงขึ้นเรียงลงนี่
บ่แม่นตามที่จริงมัน เรียนมันก็ต้อง3ตัวก็ต้อง 3ตัวแม่นบ่อันนี้เพิ่นเขียน6
แม่นตัว
6 ตัวเรียง
ตัวเลย
นั่นตัวรางวัลที่
กันเลย
ยกตัวยาวเลย
1แหม เนี่ยคือจื่อได้หลายตัวปานนั้น
เอาก็จื้อได้ตัวเลขจื้อง่ายๆนึง
บ่
บ่
เนี่ย
เดี๋ยวใส่อันที่ผมเขียนไว้รอบที่แล้ว
บาดนี้
ตอนเพิ่นสิไปฮือๆๆว่าซั่นเอ้าหันนี่ปู่ตัวนี้ซั่นดอก
หัวขวน บ่
อือฮึ เอ้า
อันนั้นมัน คือเพิ่นสิมาย้ำบ่ตรงนี้อันนั้นมัน ถือเลขดังเขาบ่ซะที
ต่องวดนี่ตั้งตอนต่องวดตัวใดก็
ตอนตัวงอน72
อืม
72เขามา82
อืม
แต่อยากเอา82มาให้บาทนี้
แต่ยากเอา82มาให้
นะครับ82นี่คือตีกระดาษ A4 เฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวกนะครับคือตีเอา
บ่แม่นคือจังเพิ่นบอกว่าหัน
ครับบ่คือบอกมังหัน
ว่าที่แล้วนะ
ที่แล้วเท่าใดก็
61 51 อันนี้คือ
ครับ อันนี้คือตีเอา
972
หึ
ตรงๆอันนี้ก็เลยตี
เนาะ
972
เอา
ตายักษ์นี่82
เนี่ย
ยักก็ยักให้อีก 82
อันนี้คือ27 อันนี้คือ72
72ก็ได้
ก็ได้คือเก่า
927 972
คือเก่าตัวเดียวกันคือเก่า
มันก็อยู่หน้ากับอยู่หลังเนาะ
อันเดะอันนี้ก็ 972ตัวนี้
ตัวเดียวคือเก่า เพราะว่าสามตัวก็บ่หนีไปไสคือเก่า
ครับบาดนี้6ตัวนั่นเป็นตัวใดแน่ครับลุง ที่ปู่เขียนให้
ให้เขียนให้คือสิให้บอก
ให้เขียนก็ได้
เขียนเอาซะไป
ปู่เขียน
เขียนเอา
ให้ อันนี้6ตัวเรียงเลยนะครับ6ตัวเอา3 บรรทัดเด้อ
หกตัวหกตัวบ่
ครับ3บรรทัด
สามอันเลยบ่
แม่น3บรรทัดนี่3บรรทัด
ให้มันยาวๆลงไปตัวใหญ่ๆ
เอาพี่เนาะ
แม่น
1 2 3 4โหลดไป
เอาซีเลยบ่
แต่ว่าเพิ่นบ่ขีดดอกแต่ว่าขีดซื่อๆ
อ๋อเพิ่นเขียนต่อกันแต่ว่าลุงหังสิขีดขั้นกลางซื่อๆ
ขีดขั้นกลางก็คือให้มันเป็นสองท่อน
มันเป็นสองชุด
อ๋อ
ให้มันเป็นสองชุด
เนี่ยคือเฮ็ดบ่เฮ็ดคือเพิ่นซั้น
ป๊าดเลขน่ะ
เอ้าคือเป็นจั่งซี้บาด
เลขงามแต่ว่าจั่งซั้น
อืม
งามเด้อเลขตัวนี้เด้อสิ
เออ
นี่เราเพิ่นเขียนใส่แขนให้ เอาแขนมาว่าซั่น
ครับ
คันใส่มือมันสิเขียนบ่ได้
ครับ
ก็เลยเขียนใส่แขนที่
เนี่ย ฝนที่บาดนี่ <laughs> โอ้ยเนาะถึกฝนแล้ว
เมื่อคืนนี้ ตัวนี้นะเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆ
สดๆร้อนๆ
106 107อันนี้คือ
นี่จั่งใดเขาสิเห็น
จริงๆแล้วไม่ได้ขีดกลางนะครับที่ปูเขียนให้คือเพิ่นเขียน
เอ้าถือไปทางนี้ บ่เห็นผลบ่เห็นเอ้า
ต่อเนื่องกัน 106 107แต่ว่าลุงเอาขีดใส่ให้เฮ็ดให้มันเป็นเลข 2หาง
จับใหม่ดู
ให้มันเป็นเลขสองหาง ส่วนมากคันเป็นให้สองโต สามโตมันก็สิออกสองโต
ครับ
หน้าหลัง ส่วนมากออกหน้า
ข้างหน้าบ่
อันนี้เลยเขียนไว้ซื่อเขียนเพราะว่ามันสามโตเลยขีดกลางไว้ซื่อ
ครับ
อันเป็นรูปเลขสองชุด ซื้อชุดเดียวกันว่าเป็นหยัง
ครับสิซื้อตั้งแต่3ตัวข้างหลังกับบ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยัง
นะครับแต่ว่า ส่วนมากที่ปูให้มันมักจะไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลง นะครับแต่ว่าให้ตัดเอา
แม่น
นะครับถ้าปูให้แบบนี้ เอาบาดนี้บ่ต้องตีนะครับปูเขียนให้คักๆเลยบ่ต้องตีเลย106กับ107นี่ ลองไป แต่ว่าเนาะที่ตายักษ์มาให้เป็นปริศนา ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับผม หรือท่านใดจะตีเป็นตัวอื่นบ่นอกจาก82เพราะว่า82นี่มัน ดังเหลือเกิน
อืม
<laughs> แต่ว่าพูดถึงลุงเลข7227นี่มักอยู่ดิ
แม่น มันก็มีขึ้นมีลงคือกันล่ะ
ครับ
แต่ว่าคันสิให้เจ้อุ๊ตีที่ว่ากระดาษสองแผ่นเนาะ
อืม
ครับ
เป็นเลขสามตัวก็ได้เดะ
ตัวไหนล่ะครับ
ก็สองนั่นแหล้วซะก่อน
248
สองก็บ่บวกมันเป็นแปดเดะ284ไปซั้นตั่ว
ตัวมันสี่เหลี่ยม
482ไปซั้นตั่ว
อืม ครับเป็นไปได้ครับ
สองแผ่นเด้อมาบวกกันแล้วเป็นเท่าใดเนาะ
แม่น
โอ้ อยู่ในหลัก10อยู่ดิเลข0หลัก10มี7มี0มี8มี1เนี่ย0
เอาเพิ่นลงมากันนั่นนะมาตัวท้ายนั่นแหละ
107นี่บ่ครับ
งามดิ
งามอยู่
ลุงมัก 107แม่นบ่
107
หกก็อยู่ท้ายคือเก่าเจ็ดก็อยู่ท้ายคือเก่า
หกก็อยู่ท้ายแม่นถูกเลย บาดนี้
ตัดตัวหนึ่งออกบ่
สิไปก็
บ่ตัดแล้ว
บ่ตัด
เอ้าปู่ตัวเดียว
<laughs>
เอาแต่ผู้อื่นมาเนาะสนุก
บ่มาในร่างบ่มาในร่างเจ้าของ
เออบ่ เออ เออ
นะครับมาในร่างผู้นั้นแปลงเป็นผู้นั้นเปลี่ยนเป็นผู้นี้มานะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คือเสียงห่าวเสียงหัวของเพิ่น
เอาล่ะ
<laughs> เอ้า จังไดกะ อันเขียนให้แล้วเพิ่นก็ไปโลดบ่
จนว่าร้อนหมดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ได้สั่งความหยังไว้เพิ่มเติมเนาะครับ
บ่เดี๋ยวเลขาเพิ่นสิมาดอก
ครับ ตายักษ์กันบ่ครับ
เมื่อคืนนี่วันโกนเดะเนาะ
แต่ยักษ์นั่นล่ะ
ครับ รอเบิ่งว่า
โค้งสุดท้ายแต่ยักษ์สิมาว่าจั่งใด
คง ครับ
สิมาบอกเป็นโตบ่หรือสิมาให้บวกให้คือเก่า
ครับ บาดนี้อีกอย่างหนึ่งที่บาดนี้ที่สิต้องรุ่นต่อไป อย่าลืมว่าปูชีพขาวเท้าชีพขาวนะครับ
ท้าวชีพขาว
ปูเท้าชีพขาวจากฝั่งลาว
อืม
ให้เลขตรงๆถือจนเขาเผาสำนักอยู่พุ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นมาเล่นน้ำปูบาดนี้ข้ามฟากมาหา มาอยู่นี่ละ รุ่นว่าเพิ่นสิมาบ่บาดนี้ ตะเก่าถ้าเพิ่นได้มาฮอดมาถึงแล้ว
สิบ่มามื้อแลงนี่บ่วันพระเดะ
มื้อแลงวันพระ
วันพระใหญ่
แม่นครับถ้าหามาฮอดมาถึงป่านนี้แล้วบ้าปู่สิบ่มาโผดมาผายอยู่บ่หรือว่าเพิ่นสิประชุมกัน
ก็บ่รู้คือกัน
แล้ว เพิ่นสิคุยกันแล้วบ่สองปู่
เพิ่น
ส่งก็เลยส่งตัวแทนมา
ห ลังเพิ่นไปแล้ว ก็ ฝันต่อวังตี 4 หั่น
แน่
แนะ
ละจักลุงไปไสไปพ่อพระเจ้าสิประชุมอยู่ศาลากลางบ้านมีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิง ถือโทรศัพท์ปึ๊ดทุกคน
ยูทูบเบอร์ท่านเลย
แม่น <chuckles>
<chuckles>
YouTube นั่นแหละ
ลุงย่างกายไป เขาเลยเอิ้นเข้าไป มานี่พ่อมานี่พ่อว่าซั่นว่า เอ้าเป็นหยังน้อบัดนี้วะ รู้จักลุงนอนนาบ่ว่าซั่นว่า
เอ้า
บุ๋ย
<chuckles> ถามนะ
เออ
ถาม
รู้จักลุงนอนนาบ่ว่าซั่น อยากขอเบอร์โทรเพิ่นว่าซั่นเพิ่นคือบอกเลขถูกแท้ว่าซั่นว่า
อันนี้คือความฝันเด้อครับนี่
นี่คือความฝัน
อืม
มีแต่ผู้หญิง
อยากขอเบอร์โทรเพิ่นติ
เออ ก็เลยลุงก็เลยว่า รู้จักเพิ่นอยู่ซั่นดอก แน่ๆๆๆว่าซั่น ว่านี่เพิ่นให้ตัวใดว่าซั่น เพราะเจ้าพอรู้บ่พอว่าซั่นว่า ห่วย ก็สิบ่พอรู้หน่อยๆอยู่บ่ซั่น
อือฮึ
ตัวใดล่ะว่าซั่น ยังมาขอเบอร์โทรเฮาอยู่โอ้ยบ่มีโทรศัพท์ดอกโทรศัพท์ก็โทรศัพท์มันห่างกดบ่ได้ดอกซั่นดอก
ครับ
ก็เลยว่า ห่วย เลขลุงนอนนาก็มีสองตัวเท่านั้นแล้วซั่นดอก ลุงว่าไป
ครับ
ตัวใดล่ะว่าซั่น ห่วย ฟังข่าวๆเขาเจ้าซากันมากับ82กับ07แล้วซั่นดอก แต่
บอก
อืม
ว่าซั่น
เขาไป
เลยบอกไป
บอกเขาในฝัน
บอกเขาในฝัน
นะครับ บอกเขาในฝันบอก 82 กับ 07
พากันเฮจนรถวันนี้เอา
อืมถูกแล้วว่าซั่นบ่เขาว่าเขาดีใจ
จักแล้ว จักแล้วเฮจนรถว่าซั่น
คือเฮโลด
เฮว่าได้เลข
ได้เลขน้ำปูนอนนา
อืม
น้ำลุงนอนนาว่า
ก็เลยเฮ
ก็เลยเฮว่าซั่น
อืม
82 กับ 07ว่าติเอ้ามันก็อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในนี่ล่ะคันว่าจั่งซั้น
ครับ เนาะ
อืม
จังไดก็นี่ล่ะลองพิจารณาเบิ่งโลดครับผม มักกะจับไว้บ่มักกะผ่าน
ค่ะ
แม่น
เนาะเลข
แม่น
มันเป็นแค่เพียง แนวทางความฝัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเมื่องวดหนึ่งกับ61เต็มๆเหมือนกันล่ะ <chuckles> แนวทางความฝันก็ได้
เนาะ
แต่ว่า ปู่นี่เนาะคันเพิ่นได้ ถ้าเพิ่นได้ออกปากแล้วเนาะบ่ธรรมดาอีหลีเดะ
แม่น
ถ้าออกจากปากเพิ่นน่ะ
จักมันไปจั่งใดไปจั่งใดก็ไปย่างผ่านบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเอิ้น
แม่น
ครับ
เข้าไปรู้จักลุงนอนนาบ่วะเอ้า ตบหัวจังๆเลยเรื่องนี้
เออ เอ้า จั่งใดก็ ชัดเจนแล้วบัดนี้เดี๋ยวถ้าจั่งใดมีความคืบหน้า
แต่ว่า
มื้อแลงเป็นวันพระ
72อย่าถิ่มตัวไหน72 72 72
72อย่าทิ้งเลขสวยเลขงาม
72นี่สวย
นะครับ
สวยงาม
อืม
82นี่ถึงไม่อยากทิ้งก็ต้องจำใจ
เพราะว่า แม่น
อืม ชอบปานใดก็ต้อ็งถิ่ม
ก แม่นชอบบ่ได้ก็ต้องถิ่มเพราะว่ามันบ่ได้
มันบ่ได้
เอาสมองแม่นโลด ตายักชอบเป็นสินี้ตายัก
ครับ
เอายากๆไม่เฮาตัวเฮาซื้อบ่ได้
ครับ
ตายัก
นี่เลขปู่นี่ละ106 107นี่เนาะ
นี่ละ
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 มองสิได้มองซื้อง่าย
แม่น
นะครับ เอาก็สมมาพระควรแก่เวลาเราเข้าก็ได้
อุ้ยตั้งว่า 18 นาที
เนาะ 18นาที
โอ้ย
เอา
ว่า
โอเคครับผม
เลย บ่แม่นทอดเลย
อ่ะ วันนี้ก็รบกวนลุงน้าซ้ำนี่ครับผม
สบายดีทุกคนเด้อนอนฝันให้ได้เงินเยอะบ่ได้เลขดอกให้ได้เงินโลด
<laughs>
เอ้า
นอนฝันเอาเงินรถที
อืม
<chuckles>